สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดขู่สู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็อยู่เที่ยงหายเที่ยงนาคือเก่าเนาะเมื่อนี้สิพาบูป่าไปหางัดจิโป่มหรือว่าไปหาขุดจิโป่ม มาขัวกินหรือว่ามาก้อยกินเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดภารกิจทางใดเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างสิลำบากแน่แหละเวลาไปเนาะเพราะว่าพื้นที่แถวใกล้ๆเฮานี่มันก็ บ่มีภารกิจให้เฮ็ดแล้วนะพี่น้องเนาะ อีกอย่างก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพยาธิมาระบาดก็บ่อยากออกข้างนอกบ่อยเนาะย่านนะพี่น้องก็เลยพาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะช่วงนี้ก็ พาไปหากินอาหารตามธรรมชาติเนาะเพราะช่วงนี้จิโปม มันก็ค่อนข้างสิแซ่บแล้วเนาะเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นก็หลายคนเพิ่นก็พากันขุดคายงัดคายก็ถึกเนาะมื้อนี้ก็เลยสิพาไปงัดคือกันเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะเพราะว่าแต่ดนแล้วเฮาบ่ได้ค่อยขุดจิโปมแถวโนนกลางโคกอะไรเนาะ เห็นก็เจ้าคุดน่ะคือจะว่าได้หลายหลายมื้อนี้ก็อยากลองเบิ่งเนาะก็สิไปกับซัพพอร์ตแหละแต่ซัพพอร์ตเพิ่นก็ไปก่อนแหละเนาะพี่น้อง ของไผของมันเนาะเสียมไผเสียมมันมื้อนี้แต่บ่ฮู้ผู้ใดสิได้จักโตถ้าสรุปผลงานเนาะพี่น้องว่าผู้ใดสิได้หลายให้นะพี่น้องเนาะ ซัพพอร์ตเพิ่นไปก่อนแล้วแหละเฮาสิตามหลังไปเพราะเฮากำลังมาจากบ้านเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดโคกเป็นถีบร้อยเนาะพี่น้องบ่มีของเนาะหรือบ่ของมาแต่เฮือนอีกอย่างของอันหนึ่ง ชาวจ่อยเพิ่น ถือเมื่อเนาะก็เลยใช้ขู่ ซัพพอร์ตพูดแหละคนซัพพอร์ตเพิ่นก็อยู่ ป่าของเพิ่น เดี๋ยวนี้จักก็เต้าขายจักโตต่อพัน จะโตบ่ นี่พี่น้องโตจิโป่ง มันมีปีกแล้วเนาะขัวสแป๊บเลย คันเบิดพยาธิหรือว่าโรคระบาดยาเนี่ยพี่น้องมายามสิพาพี่น้องไปขุดจิโป่ม <laughs> บางช่วงบางตอนอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าบ่มีมือกล้อง น้องแพรวเพิ่นก็บ่ได้มานำเพิ่นอยู่เทียงนาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ขุดโตที่สองเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าผ่อนเพิ่นก็สิได้4 5 6โตแล้วปันนี่ ข่อยเฮาก็เห็นช่องข่วย ถ้าแม่นขุดเอาเงินก็เบิ่งสิได้จักพันมื้อนี่ ชื่อ พี่โป่ม เป็นโตเป็นปีกบ่ล่ะ คุยมันก็หายากเพราะว่า มีแต่คนขุด ตอนนี้เฮาก็สิพาผู้ใดไปทางเหล่าผู้เนาะพี่น้อง ก็เลาะไปเลยๆค่อยเฮาก็ได้สี่โตซะพรเพิ่นน่าจะได้ หลายโตเติบแล้วเนาะ อันนี้เป็นเขาแถวโคกเนาะ เบิ่งวิวธรรมชาติไปนำเด้อพี่น้อง เด้ตัดหญ้า หญ้าก็หลายคือเก่า คือบ่ค่อยงามเนาะแถวนี้ ลมว้อยวอย เห็นเห็ดก็สิเก็บเนาะ โอ้นกอะหยังเนาะ น้ำมันแห้งบ่เลยฝนตกบ่กี่มื้อก็ได้ ถ้าได้กกลำไยเนี่ยพี่น้องมันงำเนาะ มันงำต้นงิ้วต้นงิ้วสุ่มมันหลายโพด มันลดหมากบ่ดก พอเพิ่นเก็บไปกินบ่เลยหมากมันแต่มันบ่หลายนะ บ่หลายปานใด อันนี้ ต้นลำไยมีอยู่สองต้น งำกงงิ้วงำกงม่วงรถหมากบ่ค่อยหลายเนาะ มื้อนี้แดดเปรี้ยงเลยมื้อนี้ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ต้นบางเทียงเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้ หมากเขียบหรือว่าหมากไม้นา หมากลายหน่วยอยู่เนาะขนาดมันต้นไม้งำกันได้เนี่ย มันชุมกันโพด มันก็ยังหมาก เนาะ ต้นนี้แห้งหมาก ตีตาเลย ใกล้สิสุกแล้วสามหมากสี่หมาก ได้หมากลำไยต้นน่ะ นี่แต่ต้นหมากลำไยแต่บ่ค่อยหมาก หมากบ่หลาย เย็นนาลีมองไหน เย็นเย็น ตอนนี้ก็แถวป่าหกแล้วเนาะพี่น้อง ป่าหกหกอะไรแถวนี้ ช่วงน่ะไผ่ใหม่ๆได้นี่ ตักกะแตน ตักกะแตน บ่เป็นตะกินนี่หกดอนนี่หก คันดอนนี่ บ่อยากเอาไว้หาเห็ดดอนหน้าจะปล่อยเลือจะดอนเดียวนั่นแหละเนาะที่มีป่าที่เหลือก็บ่มีแล้ว บ่มีป่ามีแต่หน้าคนอื่นมีป่า เหลือดอนเดียว หลอกก็จะหลอก เขาก็ได้จะหลอกให้บ่10 โต แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยแม่ขับลายใช้ได้แต่กกคูณเนี่ยฮะ บูธแม่ขับเดี๋ยวนี้บ่เห็น ศูนย์พันเบิดแล้วมั้ง น้าหมม สะพอดมาหลังเนาะ เลาะไปทาง ค่อยเลาะลงมาทางแถวนี่ขุดก็บ่ได้ดอกหากเผ็กมันลายขุดยาก ก็สิหาเลาะขุดออกมันชี้อันนั้นแน่ หาเบิ่งเฮ็ดไปนำเนาะ เย็นได้พี่น้องเข้าป่าไหม เย็นดี เจ้าพรพนาจะได้ลายก็คอยอยู่เนาะ ตอนนี้เขาก็มาเจอเห็ดละโงกเนาะพี่น้องแต่มันก็บาดแล้วแหละแต่มันก็แข็งอยู่เนาะอ้าย เอาบ่เนาะ เก็บใส่คุดีกว่า ถ้ามันเน่าก็เอามาถิ่มแถวเถียงเนาะพี่น้อง ผุดดอกมาจูม ละโงกขาว ถ้ามันบเละก่อนได้ เอาไปพัดน้ำมันหอยคือพี่น้องบอกอะไร เก็บดอกนะคะ ป้าผู้ทางนั้นลายดอกอะไร นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ดอก โอ้ยได้แต่ดอก แต่ยามันดอก เอาหน้าร่วงลงเลย จะโงกขาว ลังเถื่อสิเอากิโลนี่ใส่น้ำสะพอนเนาะ นี่สิ คันเห็นเห็ดต่อไปสิเอาเห็ดใส่ในคุ แล้วกิโลใส่น้ำสะพอน นี่พี่น้อง เห็ด หน่อยพอแกงพูดแล้วนี่เนาะ มานี่เป็นมาเห็นเห็ดไข่ใหญ่พี่น้องก็ดอกบักใหญ่นะ แต่มันเริ่ม แก่แล้วแหละเนาะเห็ดไข่ก็ได้ โอ้มีดอกเดียวนี่บ่ หอม นั่น สรุปแล้วจักสิมาหาเห็ดหรือมาหาจิหล่อ มาเจอเห็ดทำพานเนาะพี่น้อง เห็ดทำพาน ดอกสีเหลืองๆเนาะ คันได้ลายสิลองก้อยเบิ่งลุงเพิ่นแนะนำมาว่าก้อยแซ่บเพิ่นว่าสิลองเบิ่งเนาะแต่ว่าเฮาก็ได้อันเดียวพี่น้อง เลาะไปเลาะมา ก็เห็ดแดง เก็บคือเก่าพี่น้อง ปกติควยจะหล่อแถวเหล่านี่มันสิลายนะ มันไปใส่บัดหนอ หาขึ้นน้ำคามมากินชมเนาะ ตอนนี้ก็ ขุดมาได้สักพักแล้วเนาะพี่น้อง กับปโลขึ้นมาหน้าจะคล้องคือเก้าก็สิได้ยีดอกพอขวเนาะเฮ็ดก็ได้ดอกหมอกแกงน้อยหนึ่ง เข้า คำพิชายบ่ท่วมวังนี้โอ้ย ได้ลายอยู่เข่าคันดินชายท่วม กระปูกัดเป็นเดินก็เรือซ้ำนี้ได้นี่ก็ถือว่างามอยู่เนาะเรือซ้ำนี้ ก็ดีอยู่หันในพัง สิเลาะขึ้นเมื่อเที่ยงแล้วบัดนี้เนาะ มันบ่ค่อยมีควย เบิ่งตั้งดีเนาะโหมความห่างพี่น้อง บรรยากาศ ลมเย็นไวๆ ย่างเลยแม่เกอเอ้ยโดโด ย่างน้ำมอมมพอ เฮ็ดก็ได้ ได้ดอกข้าวแกงน้อยหนึ่งเนาะ ขนาดเข่ากลางยังเริ่มกลมเลย มองนี่ผัดบงาม ขึ้นน้ำขามก่อน เก็บแม่พรพักขยง ที่ขึ้นมาขาม นี่เป็นแห่งชาติ สูงสำชีลม กกเดือ นี่นะพี่น้องมะขาม ขามดกอยู่ ขามหวานนะว่างาเนี่ย กกนี่ค่ะมะขามหวาน
อันทุกข์ก็บ่เคยได้กิน
ไม่ค่อยได้กินแล้วคนอื่นกินหมด
นี่ก็บ่ทันกับเจ้า
เก็บผักขะแยงเด้อ ตำมะขามแซ่บๆก่อนจากบาทกระบงลายปะจาก
จักแล้วก
กกได้กระบงลาย
กผูกกพามาตัวนั้น
เห็นใช่ป่ะ
เออ
กระบงยัง
ถ้าเป็นบ้องเป็นคนนะเด้ ตัวนี้ก็เห็นแต่เฮือนบ่มันอะไรมันนี่
ขึ้นเลยกงน่ะก็มีใช่ป่ะ
เด้ตัวนี้เอาบ่ได้บ่
จัดการมะขามน้อยจวดจาดหรือว่าจะกินหมักสมอ
ตัวนี้บ่มีตัวนี้ จักแล แล้วแต่
กินหมักสมอเนาะใช่เนาะ
กินข้าวหม้อก็ได้ปะ
ไปสมอลายอยู่เทียง
มันชุกบ่ค่อยทันกับเจ้าดอกกก
ไม่ค่อยทันก็เจ้าตอนนี้ก็กลับมาแล้วเนาะพี่น้องแต่ยังไม่ได้หอดเที่ยงเนาะเฮ็ดก็ได้สันนี่แหละ บ่ได้ไปไกลไปแล้วเนาะ ได้อยู่หม้อแกงน้อยหนึ่งเนาะเฮ็ดละโงกขาวเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้า แล้วก็เบิ่ง
โอ้ยยังเต้นปึกปังปึกปังโอ้
ที่รอพี่น้อง เอาปิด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 มันเต้นปึงปังออกเบิดพี่น้องเอ้ย มันโบอยู่เนาะ โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้สำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้อง